ดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจิรัชญา บุณโยดม รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งหกแปดศูนย์หนึ่งศูนย์สองแปดสอง การตลาดปี สี่ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ์ตูนช่องเรื่อง ราคาที่ต้องจ่าย เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ก้อง ช่วยเช็คสต็อกตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเมย์จะมาตรวจ
อุ๊ย เดี๋ยวไปตรวจสต็อกหน่อยดีกว่า อาทิตย์หน้าจะมีการตรวจใหญ่ ขอให้ทุกคนเนี่ยเก็บข้อมูลให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ได้เลยครับผม ฮ่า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  ของแบบเนี้ยเอาไปขายนิดเดียวก็ได้เงินเยอะแล้ว ฮ่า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  เราจะต้องรวยเว้ย โว้ย ขโมยครั้งเดียวไม่มีใครจับได้หรอกเว้ยซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวโตเลิกงานเราค่อยออกไปหยิบ
ก้อง ทำอะไรนะ
Oh my god.
เปล่าเปล่าแค่จัดของใหม่เฉยๆ
อ้าว กลับแล้วเหรอ วันนี้ไม่ทำโอทีแล้วเหรอ
เออ ครับครับ ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับ โอ้ขายดีแฮะ มันเอาอีกดีกว่า เอาอีกเอาอีกซ่อนไว้ตรงนี้ละกันคงจะไม่มีใครเห็นหรอกคงไม่มีใครสวกใส่หรอก
ขยันจังก้อง ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
ทำโอทีนิดหน่อยนะ
พี่เมย์ครับ ผมว่ามีบางอย่างแปลกๆในสต็อกนะครับ
ยังไงเหรอจ๊ะ
ตัวเออคือ ตัวเลขในระบบ ไม่ตรงกับจำนวนของที่มีอยู่จริงครับ
เดี๋ยวพี่ตรวจสอบให้นะจ๊ะ เฮ้ย มีความแปลกๆละ
ในระหว่างนั้น ก้องก็กำลังซ่อนของรอบใหม่เพราะว่าตอนนี้คือแบบขายดีมากๆ
ไอ้ก้อง สิ่งที่ทำอยู่อ่ะ หยุดเถอะนะเว้ย
ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
ถ้างั้นฉันต้องไปดูกล้องวงจรปิดจากพี่รปภแล้วแหละ โอ๊ย หายไปทีละชิ้นจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ก้อง นั่นของของบริษัทนะเว้ย
ต้องมายุ่งเธอปั้นเดี๋ยวฉันดูแลเอง
อ๋อพี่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 เมย์ครับ ผมเห็นก้องกำลังเอาของใส่กระเป๋าส่วนตัวครับ
ฉันต้องรีบไปพบผอเดี๋ยวนี้นี่คือเรื่องใหญ่มากผอคะ Help me please.
ไอ้ก้องมันยังไม่ออกมาอีกเหรอวะ
เอาไว้ตรงเอาตรงนี้เอาอันไหนดีวะเอาไว้เอาอันนี้ละกันเดี๋ยวเอามาแอบไว้ดีกว่า
ท่านผอคะ นี่คือหลักฐานทั้งหมดค่ะ
เออ ผมแค่คิดว่ามันมันไม่เป็นไรครับเอาเอาไปนิดเดียวเอง
การกระทำของคุณนะ เข้าข่ายการยักยอกทรัพย์ บริษัทเนี่ยจำเป็นต้องดำเนินการทางกฎหมายกับคุณ
โอ้ย ไม่รอเลยกู เก็บของ ฮะ ไม่น่าเลยเรา อืม
ดิฉันเมย์นะคะ ขอสรุปเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังว่า ความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญที่สุดเราไม่ควรที่จะมีการขโมยสิ่งของกันในบริษัทนะคะ
โอ้ย เรื่องแบบเนี้ย เกิดจากชิ้นเล็กๆเนี่ยแหละ มันก็เลยลามเป็นเรื่องใหญ่ไปหมด น่าเสียดายไอ้ก้องมันจริงๆ
จริงนะ เพราะการยอกทรัพย์เนี่ยคือการนำทรัพย์สินของผู้อื่นมาใช้เพื่อประโยชน์โดยทุจริต ผิดทั้งกฎหมายแล้วก็ผิดทั้งจริยธรรมเลยจริงๆ ก็ขอจบการ์ตูนช่องไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากไว้ว่า ถ้าคิดจะทำผิดจริยธรรมทำผิดทุจริต ราคาที่ต้องจ่ายก็คือมันก็แพงมาก ทั้งการตกงาน ติดคุก นี่คือราคาที่คุณต้องจ่ายกับการที่คุณแลกกับการไปขโมยของคนอื่น ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ